ครูใช้อันนี้ทุกคนจนผมกลับมาหนาเหมือนเดิมจากตอนแรกผมตรงเนี้ยบางนะคะอันนี้ไม่ใช่รอยบางนะเราเป็นรอยแสกทุกคนเราแสกมากเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเราแสกผิดเนี่ยนี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมคะเราแสกเพี้ยนไปเพี้ยนมานะคะเนี่ยทุกคนขาเมื่อก่อนนะตรงเนี้ยล้านเลยนะเนี่ยบางเฉียบเลยตัวนี้ทุกคนขาเราไม่ได้ใช้สารสกัดเราใช้สมุนไพรแท้ๆประคำดีควาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนรู้ยังว่าประคำดีควายอ่ะช่วยเรื่องอะไรทุกคนไป search หาประคำดีควายช่วยในเรื่องผมจะแบบรากผมจะแข็งแรงเส้นผมจะแบบว่าเหมือนแบบ ปรับให้ดีขึ้นส่วนนี่เลยนะคะทุกคน มะกรูดจะช่วยในเรื่องของการคันหนังศีรษะผมรังแคหรือว่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ค่ะนะคะแล้วก็อัญชันอัญชันจะช่วยในเรื่องของสีผมเห็นไหมทุกคนถ้าสมมติว่าเราผมหงอกมากๆหรือผมขาวมากๆถ้าใช้ติดติดกันผมจะออกน้ำตาลนะคะผมจะไม่ออกขาวจั๊วเขาจะออกขาวน้ำตาลนะทุกคนมันถึงมันมันเราไม่ได้ใส่ยาย้อมเข้าไปนะคะทุกคนเคยเห็นไหม เอ่อหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะที่สระแล้วผมดำอะไรพวกนี้อันนั้นต่อให้เป็นออร์แกนิกต่อให้เป็นเอ่อสมุนไพรอะค่ะเขาจะใส่ตัวย้อมเข้าไปนะคะทุกคนเขาจะใส่ตัวย้อมเข้าไปนะแต่ถามว่าอันนี้เราอะค่ะแบบเป็นแบบไม่ได้ใส่ไงไม่ได้ใส่พวกเคมีย้อมนะคะเพราะเราอยากให้มันเป็นความธรรมชาติถ้าใครอยากย้อมก็ไปซื้อยาสระที่เป็นยาย้อมหรือย้อมผมได้เลยเพราะตัวนี้ค่ะจะช่วยบำรุงให้เส้นผมคุณแข็งแรงย้อมคือย้อมสระคือสระนะคะทุกคนถ้าใครอยากย้อมก็ไปย้อมแล้วก็มาใช้ตัวนี้ทำให้ผมแข็งแรงใครที่ผมบางทุกคนแนะนำเลยนะใครที่ผมบางสุดๆใครที่ผมร่วงหนักๆใครที่แบบเฮ้ยจะเอาไม่อยู่แล้วอ่ะจะแบบ จะล้านแล้วอ่ะแนะนำเลยนะแนะนำเลยขวดเดียวรู้เรื่องอ่ะเอาแบบนี้ขวดเดียวรู้เรื่องนะคะใช้ใครที่แบบว่าผมร่วงหนักๆอ่ะใช้ทุกวันนะคะอาทิตย์สองสองอาทิตย์แรกใช้ทุกวันเลยนะใช้ทุกวัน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 นะคะไม่ใช่วันเว้นวันวันเว้นสองวันไม่ได้สำหรับคนที่แบบร่วงมากๆร่วงหนักๆมีปัญหามากร่วงมานานมากแล้วใช้ยี่ห้ออะไรก็ไม่ดีใช้ยี่ห้ออะไรก็ร่วงเงี้ยขอแนะนำให้ใช้ทุกวันติดกันสองอาทิตย์ก่อนเพื่อให้ปรับรากเพื่อให้ตัวที่อ่อนแอมันหลุดร่วงไปเลยไม่ต้องแบบว่าหลุดทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยก็ให้มันตัวไหนอ่อนแอก็ให้มันหลุดไปนะคะแล้วมันจะไปไปเขาเรียกอะไรไปกระตุ้นนะคะแล้วประมาณใช้ใช้สามวันแรกจะหนืดทุกคนหนืดเหมือนแบบโอ๊ยเพราะเราไม่ใส่เคมีไม่ใส่มอยเจอไรเซอร์ไม่ใส่ครีมนวดนะคะมันจะดูหนืดหนืดผมคุณจะหนืดหนืดแต่พอคุณใช้ไปเกินหนึ่งอาทิตย์ทีนี้แหละหวีลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนุ่มแป๊บเดียวผมจะงอกมาใหม่แบบทุกคนคะแป๊บเดียวผมจะงอกมาใหม่แบบว่าโอ๊ยตอนนี้มันก็ยาวแล้วเนาะผมก็จะงอกมาใหม่แบบเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนเต็มไปหมดเลยนะภายในสองอาทิตย์คุณจะเห็นเลยว่าผมมาแบบ ตึ๊ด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 เราก็เริ่มมีผมขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะใครที่อยากผมสวยเหมือนครูอย่าลืมนะคะทุกคนใครที่ผมร่วงผมบางหัวล้านผมเริ่มจะหมดแล้วนะคะตัวนี้ใช้ติดกันสักสองอาทิตย์นะคะแล้วมาดูกันว่าผมคุณจะขึ้นใหม่เยอะไหมสำหรับใครที่อยากผมสวยแบบครูผมมันแบบครูนะคะใช้อันนี้เลยนะคะนี่ขายดีมากเซรั่มกุหลาบนะคะขายดีสุดๆ